Terraria นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง Terraria นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี map อยู่ map เดียวก็คือเนี่ยฮะ Terra World ก็จะว่างอยู่ สอง ที่นะครับ ซึ่งเราจะมาทำการลง map กันนะฮะ ก็เป็นวิธีแบบง่ายๆ basic basic นะครับ ก็วิธีนี้ใช้ได้เฉพาะ Android นะครับ ส่วน iOS เนี่ยน่าจะใช้คนละวิธีนะครับ ก็ลองไปหากันดูแล้วกันนะครับ ก็โปรแกรมที่เราต้องใช้นะฮะในการจะลง map เนี่ยก็คือโปรแกรม Root Exploler นะครับ ก็จะเหมือนกับการอัปโหลดเลยนะที่ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะฮะเป็นการอัปโหลด map ให้คนอื่นนะฮะอันนี้ก็คือเป็นการเอา map ของคนอื่นมาเล่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีการที่แบบสลับกันนะฮะโอเคเข้าไปครับ หน้าตาก็จะอย่างนี้นะฮะมีแบ่งแยกสองฝั่งนะครับ Root แล้วก็ เอส ดี card นะครับ ให้เราเข้าไปที่ เอส ดี card ก่อนนะฮะที่ไฟล์ของเราครับ เราก็ต้องไปหาไฟล์ map ของเรา ซึ่งผมโหลดมาแล้วครับ map ผมเองนะฮะดาวน์โหลดครับ นี่ฮะ new life ซึ่งก็จะนามสกุลว่า world นะครับ เป็นนามสกุลของอ่า map Terraria นะฮะโอเค พามาดูเฉยๆนะครับ ซึ่งมันอยู่ในดาวน์โหลดใช่ปะดาวน์โหลดเอาอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ Death No กันดาวน์โหลดนะครับ เลื่อนหาครับ ไฟล์ map ของเรา อืม ไหนเอ่ย นี่ฮะเอาไม่ใช่ <laughs> ไหนว่า เออพอจะหาไม่เจอ เอออยู่ไหนเอ่ย นี่ฮะ new life หนึ่งสี่สามห้าเจ็ดห้าเจ็ดแปดสี่ศูนย์แปดเอ้ยสี่แปดนะครับ ก็ให้เราติ๊กถูกแล้วก็คัดลอกตรงนี้ฮะ อ่า ตรงซ้ายล่าง หรือจะกดค้าง กดค้างปุ๊บ แล้วก็อ่า copy นะครับ ก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ root ครับ เข้าไปที่ data แล้วก็ data อีกครั้งหนึ่ง data data นะฮะ แล้วก็นี่ครับ เป็นโฟลเดอร์ของ Terraria นะครับ com and game ห้าศูนย์ห้า Terraria patch นะครับ อ่า ไม่ใช่กดค้างนะ กดเข้าไป แล้วก็ files นะครับ ปึ๊บ รอนิดนึงฮะ ตรงนี้คือข้อมูลมันเยอะนะฮะ ก็ต้องรอนิดนึงนะครับ แล้วก็เครื่องช้าด้วยแหละ <laughs> ประเด็น ประเด็นคือเครื่องช้า อ่ะ เข้ามาแล้วฮะ เราก็จะเจอกับรูปภาพจำนวนมากนะฮะ ไม่รู้รูปอะไรบ้าง รูป Armor นะครับ ก็จะเป็นภาพของเกม Terraria นะฮะ โอเค ให้เรา copy here ครับ วางมันลงไปนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น โอเคสำหรับวิธีการลงตัวละครก็จะเหมือนกันนะฮะ ก็คือลงตรงนี้เลยนะครับ ลงได้ทั้งแมปลงได้ทั้งตัวละครนะครับ เสร็จยัง เสร็จยัง อ่ะ เสร็จแล้วนะฮะ ซึ่งเราก็เป็นไม่ต้องไปหาหรอกครับว่ามันอยู่ไหนนะครับ เราแค่รู้ว่าลงเสร็จแล้วก็พอแล้วนะครับ จากนั้นฮะให้เราลองเข้าไปในเกม Terraria ดูครับ อ่ะ ซึ่งเราก็เข้าค้างมาอยู่นะฮะ มาดูครับ แมปเรามายัง นี่ฮะ มาแล้วครับ New Life ฮะ เมื่อกี้มันไม่มีใช่ไหม มันไม่มีฮะ แล้วก็เพิ่งลงใหม่เมื่อกี้นะครับ ใช้ได้ฮะ อ่า ใช้ได้เลยครับ ไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีอะไรบั๊กนะครับ โอเค ก็แค่นี้ครับ วิธีการลง <laughs> ตอนแรกผมก็นึกว่าจะยากนะ ผมเองก็ไม่เคยลงแมป Terraria เหมือนกันนะ พอเอาเข้าจริงแล้วมันก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็คิดว่าคงจะทำกันเป็นนะครับ ลอง ถ้าดูไม่เข้าใจก็ เปิดดูอีกรอบนะครับ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆเนี่ย มาถามได้นะครับ สามารถถามได้ในคอมเมนต์หรือจะเป็นใน Facebook ผมก็ได้นะครับ สามารถทักเข้ามาถามกันได้ โอเคนะคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการแจกแมปเกม Terraria นะครับผมก็โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมอ่ะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับ แบ่งปันความรู้ด้วยการกดแชร์ให้ผู้อื่นได้รับชมกันด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้